สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีลงทะเบียนไลน์นะครับ กับอีเมลนะครับ สำหรับลูกค้าสติ๊กเกอร์หลายคนเลยของผม ทุกท่านก็จะบ่นเกี่ยวกับสติ๊กเกอร์ไลน์หาย เพราะว่าเปลี่ยนเครื่องนะครับ เรา ไม่ได้ลงทะเบียนไว้กับ อีเมล ถ้าเราลงทะเบียนไว้กับอีเมล มันก็จะไม่หายนะครับ มันสามารถดึงกลับมาได้ทั้งหมดนะ เราก็จะมาดูว่า ถ้าเราเปลี่ยนเครื่องหรือว่า เราลงโปรแกรมใหม่ สติ๊กเกอร์เราจะไม่หายไป ให้เราไปตั้งค่า ตรงนี้นะครับ เราไปที่มุมขวามือ เรากดเข้าไปนะครับ ก็จะมี ข้อมูลของฉันนะครับ ก็จะเป็นโปรไฟล์ส่วนตัวบัญชีอะไรเงี้ย เราก็ไปเลือกที่บัญชี แล้วเราไปที่ ลงทะเบียนบัญชีอีเมลนะครับ ตรงนี้ผมลงไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ลงมันก็จะขึ้นว่าให้ลงทะเบียนให้เรากดเข้าไป แล้วเราก็ลงทะเบียน พอลงเสร็จก็ตกลงเนาะ มันก็จะเป็น บัญชีที่ลงทะเบียนกับอีเมลแล้ว แล้วเราสามารถ ดึงสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวนะ ในช่องประวัติการซื้อสติ๊กเกอร์ มันก็จะให้เราดึงได้ทั้งหมดนี่นะครับ อันนี้คือสติ๊กเกอร์ที่ผมซื้อไว้ทั้งหมดเลย นี่ ยังไงก็ ลองลงทะเบียนกันดูนะครับ มันก็ช่วยได้นะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อสติ๊กเกอร์ใหม่ เดี๋ยวทวนให้อีกทีหนึ่งไปตรงไหน ไปตรงเข้าไปที่ไลน์แล้วก็ไปที่มุมขวาตรงนี้ เป็นการตั้งค่าบัญชี เลือกที่ลงทะเบียนบัญชีอีเมล แล้วก็ลงทะเบียนไปเลย แล้วก็ออกแค่นี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ จบ การบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยว หา ข้อมูลดีๆมาฝาก